ค่ะทุกคนวันนี้เรามาทานยำรวมมิตรกันเลยนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะท่านผู้ชมบางท่านไม่ได้มองเนาะอาศัยฟังเสียงยายน้อยบรรยาย ก็จะมีไข่เจียวหอมๆแล้วก็ไข่เค็มค่ะ แล้วก็ไข่สีชมพู ไข่เยี่ยวม้านั่นเองค่ะ อันนี้เพียงบางส่วนนะคะ อ้าว ค่ะ เรามาทำน้ำยำกันค่ะ น้ำยำของเราในขณะนี้มีสามสหายแล้วนะคะ มีพริกสดแล้วก็ชูรสค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวรอรอสหายต่อไปค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาแลกเปลี่ยนสูตรอาหารกันนะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละถิ่นแต่ละที่เนาะ ก็จะทำไม่เหมือนกันค่ะ ส่วนรสชาติไม่มีกฎกติกาแน่นอนเนาะ ลิ้นคนเราไม่เหมือนกันค่ะ นี่น้ำกระเทียมดองหนึ่งทัพพี สองทัพพี ตามด้วยบีบน้ำมะนาวลงไปหนึ่งชิ้นนะคะ สองชิ้นค่ะ ประกอบกันด้วยหนึ่งลูกค่ะ สามชิ้นค่ะ คนคนคนให้เข้ากันค่ะ วิธีการต่อไปก็ชิมค่ะ น้ำปลานิดหน่อย เกลือไม่ต้อง โอเค น้ำปลาสองทัพพีลงไปแล้ว ที่ยายน้อยต้องบรรยาย เพราะว่าเพื่อนบางท่านไม่ได้ฟังเนาะ เอ้ย พูดผิดไม่ได้ดูหน้าจอ อาศัยฟังเสียงยายน้อยบรรยาย
น้ำตาล
หอมผักชี ล้างแล้วทำความสะอาดเรียบร้อย
ยัง
เอายัง เอายังแล้วมาตัดทำไมล่ะ ซอยแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ จะเอาละเอียดหรือเอาหยาบ อันนี้ไม่มีกติกาที่แน่นอน คนคนคน คนคน น้ำตาลใส่ไหม
นิดนึง
รอน้ำตาลอีกนิดนึง
ตาลหมด
ขูดขูดเอาสิ เอาละ มันไม่ได้หวานน้ำตาล มันหวานน้ำกระเทียมดองก็เอาแล้วค่ะ เป็นไง
ไม่เปรี้ยวน้ำตาลน้ำเมาสองลูกไม่เปรี้ยว
เอาสองลูกเหรอเมื่อกี้
อืม
อ้าว แล้วก็บรรยายไปหนึ่งลูก อ้าว เติมมะนาวอีกหนึ่งลูกค่ะ ลูกที่สามเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกันต่อค่ะ ว่าโอเคไหม ลูกที่สามค่ะ ลูกที่สามไม่เต็มลูกนะคะ ชิ้นเดียวค่ะ เติมน้ำปลา มาค่ะ เมื่อน้ำยำของเราเรียบร้อยแล้ว
ไข่เยี่ยวมาไม่เอาละ
สามเกลอเราก็พร้อมแล้วค่ะ ไข่เยี่ยวม้าเราไม่เอาแล้วนะคะ เราเก็บแล้วค่ะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนใจเอาทีหลังก็โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนะคะ ลงไปแล้วค่ะ นางเอกของเรา ไข่เจียวหอมๆค่ะ แล้วตามด้วยไข่เค็มค่ะ เบาๆไข่เค็ม เดี๋ยวไข่แดงแตก นี่นะคะ ตามด้วยพระรองค่ะ อุ้ยใช่พระรองหรือเปล่าพระรองหรือพระเพื่อน อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย หมูยอค่ะ แท่งใหญ่ๆอวบๆหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ โอ้ยยายน้อยอร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ทานเลยค่ะทุกคน แล้วทุกคนล่ะคะ รู้สึกยังไงไหนลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปยายน้อยหน่อยสิคะ เป็นยังไงกันบ้าง
ไม่สวยไม่สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สวย
พร้อมเสิร์ฟค่ะ จานแรกสำหรับเด็กนะคะสำหรับน้องฟอยค่ะ เดี๋ยวมีจานที่สองต่อไปนะคะ มามามาข้าวพร้อมแล้วค่ะ ตอนแรกยายน้อยจะไม่ทานเขาให้ทานค่ะ ก็เลยต้องทานแล้วจะได้ชมว่าอร่อยค่ะ